โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดอีกครั้งกับการรีวิวนะครับผมเจ้าคูโบต้า SR J6 นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง3สูบดีเซลนะครับผมนะแรงม้าก็ไม่น้อยกว่า20แรงม้าครับตัวเล็กกระทัดรัดแรงนะครับตัวนี้เรา service เรียบร้อยแล้วครับให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมโดยตัวเครื่องก็ นะสภาพโดยสวยงามนะครับนี่ นะดูรวมๆนะเป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขับเคลื่อนแล้วก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ จะทำงานให้ดูว่าทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตัวเบาะเนี่ยเราจะเบาะจะอยู่ใต้ล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเบาะให้ดูนะครับผม เปิดเบาะให้ดูนะฮะนี่คือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผม ดึงเบาะมาเสร็จปุ๊บข้างล่างจะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับตัวใช้ขาเราก็จะดึงมาอย่างนี้ได้นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซล3สูบนะครับผมเป็นหัวฉีดนะครับผม หม้อน้ำนะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมมีปั๊มนะครับผมนะ มีดับด้วยสวิตช์ไฟฟ้าแล้วก็ดับฉุกเฉินนะครับผมนี่ดับฉุกเฉินนะครับนะตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับเราปิดก่อนแล้วไมล์ดิจิตอลตัวนี้คือหมดสวิตช์ปุ๊บผมขึ้นไปนั่งก่อนอ่ะ ไมล์วิ่งอยู่ประมาณ430 ชั่วโมงนะครับไมล์น้อยนะครับผมเดี๋ยวโอเค ตัวไมล์มองไม่เห็นหรอกครับไม่เป็นไรนะโอเคมีจอยควบคุมนะครับผม มีเกียร์3เกียร์เดินหน้านะครับผมและมี speed 3 speed นะครับเดี๋ยวผมจะขับรถให้ดูนะครับว่าตื้นตู้นวดแล้วเป็นยังไงสภาพโดยรวมสวยแค่ไหนจะมาชมกันนะครับนะพาชมรอบๆดูก่อนก็ได้อ่ะเราพาชมดูรอบก่อน ตัวนี้สามารถสไลด์คอได้ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมเหยียบคลัตช์สุด นะครับผม ผมจะสไลด์คอให้ดูนะครับนี่ยกขึ้นยกลงนะครับผมนี่สไลด์คอนี่ นะครับนี่สไลด์คอได้สไลด์เข้าสไลด์ขวาได้ สไลด์ขวานะครับ ได้เลยนะครับผมแล้วก็ยกด้วยไฟฟ้าเหมือนเดิม นะครับสามารถยกด้วย นะครับผมสามารถยกด้วยออโต้ก็ได้นะครับผม manual ก็ได้นะฮะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับผม ไม่งองอวะ อยู่ประมาณนี้ โอเคขึ้นตัวนวดให้ดูก่อนนะ ตอนนี้เราเช็ครอบสุดท้ายก่อนส่งลูกค้านะครับผมนะ โอเค เดี๋ยว stop ก่อน เดี๋ยวเราจะขับรถเลยเดี๋ยวขับรถโดยรอบก่อน โอเค ก็โอเครถคันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเช็คขั้นตอนสุดท้ายตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอีกนิดนึงนะครับก็คือตัวนิ้วเกี่ยวนะครับกับการด้านข้างมันชนกันเดี๋ยวต้องดัดนิดนึงแต่ว่าอันนี้ก็คือจะพร้อมแล้วประมาณ 93% 98% แล้วเลย 2% คือจุดเดียว โอเคอันนี้ฝากไว้กับ Iseki SR-J6 นะครับเดี๋ยวผมจะ maintenance อีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้เสร็จสิ้นกัน maintenance ส่งลูกค้าแบตเตอรี่ใหม่เรียบร้อยนะครับตู้นวดเปิดอย่างนี้นะ เปิดขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมตู้นวดขึ้นอย่างนี้นะครับ ดัน2มือนะ กดลงง่ายๆนะครับผม และมี stop ด้านข้างนะครับเวลาฉุกเฉินนะครับผมเวลานวดข้าวก็สามารถเปิดตัวนี้นวดได้โอเคเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ ไป